สอนหาเบ็ดเรนโบว์แบบง่ายๆ ถ้าสนใจเบ็ดกดไลค์ติดตามคอมเมนต์ไม่งั้นเหรอ ใครยังไม่มีเบ็ดมองยูมีนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะพาไปหาเบ็ดเรนโบว์เพราะว่าหลายคนคงอยากจะได้ เพื่อทำ quest โฟมูรัสร้อนนั่นแหละ งั้นอธิบายง่ายๆเลยเบ็ดเนี้ยไม่ได้หายากขนาดนั้น มันเพียงแค่กดจึ๊กแล้วก็สามารถรับมันได้เลยเลยนะ แต่ก็อย่างว่าแหละมันสามารถรับได้ก็ต่อเมื่อเกิดบรรยากาศของสายรุ้งนั่นเอง เราต้องไปหาโทเทมสายรุ้งหรือว่าจะรอจนกว่าจะมีคนใช้นั่นแหละนะ แล้ววิธีการหาโทเทมสายรุ้งเนี่ยก็มีวิธีเดียวนะก็คือ หาจาก Angler หรือว่า NPC ตัวนี้เกาะไหนก็ได้ที่มีมันเลย ซึ่งวิธีการทำนะก็คือทำภารกิจของมันนำปลาไปส่ง แล้วมันก็จะให้ของรางวัลเราแบบจุ่มนั่นเอง ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะออกมานั่นแหละ หลังจากเรากดใช้โทเทมแล้วแล้วก็ให้ไปที่เกาะคลัสตาเวคลิฟจากนั้นก็ลงไปที่ถ้ำก็จะเห็นเบ็ดอยู่โดๆอย่างนี้เลยเลยนะ ไม่ได้ยากหรอกแต่ว่ามันนานเฉยๆ แล้วเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะ